สัจจะ สัจจัง อธิธามิ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ของชีวิตและจิตวิญญาณ สิ่งที่ สรรพสิ่งและสรรพสัตว์ จะต้องเจอ ก็คือความจริง ความจริงที่เที่ยงแท้ ความจริงที่ชัดเจน ความจริง ที่สัตว์ทั้งหลาย จะชอบหรือไม่ชอบ ก็ต้องเจอ เมื่อ เราเป็นผู้ฝึก ตนอยู่เสมอ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ว่าความจริงอย่างไรจะเกิดขึ้น เราก็ ยอมรับ เราก็ พร้อม ที่จะ <coughs> ทำใจของเรา ให้พร้อมทุกสถานการณ์ของชีวิต การเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย เป็นความจริงที่มีอยู่ ที่สุดของการเกิด ก็คือการตาย ที่สุดของการเจอคือความพลัดพราก ที่สุดของความมีคือความไม่มี สิ่งเหล่านี้เป็นความจริง ไม่อิงกิเลสตัณหาใคร ไม่อิงความชอบความชังใคร เมื่อสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้ก็ดับ เมื่อสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้ก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็แตกดับไป เพราะการเกิดที่สุดก็คือ การตาย ที่สุดของการเจอก็คือการจาก เราจะตายอย่างไร ที่จะไม่ทุกข์ เราจะจากอย่างไรที่จะไม่ทุกข์ ต้องฝึกจิตของเรา ให้ยอมรับ ให้คุ้นเคยกับการตาย ให้คุ้นเคยกับการพลัดพราก เพราะการพลัดพราก นั้น มันคู่ กับความมีความเป็น มีอะไรก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งนั้น เป็นอะไรก็ต้องพลัดพรากจากสิ่งนั้น มันเป็นเรื่อง จริงและชัดเจน ผู้ที่ฝึกจิตอยู่เสมอ ไม่เผลอสติ ระลึกรู้เห็นความจริงปุณปุณังบ่อยๆ จนชิน จนเป็นนิสังสยังโสคือเป็นนิสัย เป็นอุปนิสัย เป็นปรมัตถนิสัย ผู้ใคร่ธรรมคือผู้เจริญ ผู้ชังธรรมคือผู้เสื่อม เพราะนั้นสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาแล้ว มาเสพติด โลก ที่อาศัย เมื่อเรามาอาศัย เราก็ต้อง ยอมรับ เหมือนเราอาศัยรถเดินทางเป้าหมายเราไม่ใช่อยู่ที่รถ เป้าหมายหลักของเราอยู่ที่เป้าหมายที่เราจะไป ไม่ใช่ยานที่เราอาศัยไป อาศัยเรือข้ามฟาก เรือ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะข้ามฟาก แต่ไปถึงฝั่งแล้วเราก็ต้อง จากเรือไป เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาเพราะเป้าหมายเราไม่ได้อยู่บนเรือ เป้าหมายอยู่ ฝั่งกระโน้นแต่ต้องอาศัยยานะยานังคือยานคือ พาหนะที่นำไปสู่เป้าหมายความสำเร็จ เพราะนั้นความจริง ที่สัตว์ทั้งหลาย เกิดมาอาศัยสังขาร ร่างกาย เพื่อจะ ฝึก จิตฝึกใจของเราให้ข้ามฟาก ข้ามฝั่ง ไป ฝั่งที่ไม่ทุกข์ สังขารนี้เป็นทุกข์ แต่อาศัยสังขารนี้ ข้ามฝั่งไปที่ฝั่งที่ไม่ทุกข์ ฝั่งที่ไม่ทุกข์ก็คือ ฝั่งที่ไม่เกิด ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่มีลาภไม่มีเสื่อมลาภ ไม่มีสรรเสริญ ไม่มีนินทา ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ที่อาศัยอามิตรสิ่งเหล่านี้ สัจจะความจริงนั้น มีหนึ่งเดียว พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้เรามองโลกนี้เป็นของว่าง ทั้งที่โลกนี้เราก็มองเห็นอยู่ว่ามีดินน้ำลมไฟมี สิ่งของรูปเสียงกลิ่นรส สารพัด แต่ท่านให้เรามองด้วยปัญญา ว่าโลกนี้ มีของว่าง มีแต่ความว่าง สิ่งที่เราเห็นปิดบังความว่างไว้ เหมือนแก้วมันว่าง เราเอาอะไรไปใส่มันก็เลยดูเหมือนแก้วนั้นมีสิ่งนั้น แต่แท้จริงแก้วมันว่างอยู่ ที่เราไม่เห็นมันว่างก็เพราะมันมีสิ่งที่ไปใส่บังความว่างเอาไว้ เราก็เลยมองไม่เห็น ความว่างเรามองเห็นแต่สิ่งที่ใส่เข้าไป จิตใจเราถ้าเราฝึกให้มันว่าง สักแต่ว่า ตาจะเห็นอะไรก็สักแต่ว่า หูจะได้ยินอะไรก็สักแต่ว่าฝึกจิตให้เห็นที่สุดของที่สุด มันก็จะ เห็นความจริง ที่อยู่ เหนือกว่าสิ่งที่เห็น เหนือกว่าสิ่งที่เห็นเหนือกว่าสิ่งที่มี อาศัยสิ่งที่มี ให้เห็นสิ่งที่เหนือกว่าสิ่งที่มี อาศัยสิ่งที่เป็นอยู่ให้เหนือสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะนั้นการฝึกจิตฝึกใจ มันเรา อาศัยสังขารร่างกายนี้เป็นยาน นำพาไปสู่เป้าหมาย พอไปถึงเป้าหมายแล้วเราก็จากไปก็คือเหนือสิ่งนั้นไป เหนือสังขารร่างกายไปเหมือนเรานอนหลับ จุดโทษเปตวิญญาโนเมื่อวิญญาณ ออกจากร่างไป สังขารนี้ก็เหมือนเรือเทียบฝั่ง วิญญาณเราก็ไปต่อ เพราะฉะนั้น <coughs> ตื่นมา เราจึงมาอยู่กับสังขารอีก พอหลับแล้วก็ไปอีก ตื่นมาก็มีอีก แต่พอ โลกของความจริง ของวิญญาณก็คือของจริงที่เรานอนหลับ แต่พอเรานอนหลับไปเราจะไม่เห็นสังขารร่างกายของเรา ที่นอนอยู่กับที่นอน เราก็จะมีความรู้สึก ที่มีกายมีสังขารร่างกายอยู่ในความฝันอีกตัวหนึ่ง ตัวที่นอนอยู่กับที่นอนคนละตัว แต่เราฝันดีเหาะได้ก็สบายตื่นมาไม่เหนื่อย ถ้าฝันไม่ดีถูกไล่ ก็หืดก็หอบวิ่งนะ หนี สุดอุตลุดสุดชีวิตนะ พอตื่นขึ้นมาไอ้ร่างที่นอนอยู่เฉยๆมันก็เหนื่อยด้วย เป็นกรรมชลูป เพราะฉะนั้นการฝึกมีสติรู้และการกระทำเป็นกรรมนิโย ที่ชัดเจน เราก็จะไม่ประมาท เราจะเห็นว่าการทำบุญนั้นเป็นการสูญเสีย สิ่งของเครื่องใช้ แต่มาแปลงสิ่งของเครื่องใช้เป็นทรัพย์สมบัติ แปลงเป็น อริยทรัพย์ ที่เราเรียกว่าบุญนะ ทรัพย์สมบัตินี่เป็นอาหารกาย ส่วนบุญนั้นเป็นอาหารใจ บุคคลที่มีปัญญาบัณฑิต เขาจึงเลี้ยงทั้งกายและใจ อาหารที่เลี้ยงกายก็พอประมาณ แต่อาหารที่เลี้ยงใจมันต้องมากหน่อย มันต้องเยอะกว่ากายหลายเท่า เพราะกายนี้มีขอบเขตมีปริมาตร แต่วิญญาณนั้นไม่มีปริมาตร โดยเฉพาะ สัตว์ที่มัวเมาลุ่มหลงอยากรวย ความอยากรวยเนี่ยไม่ว่าจะหาทางกายได้มากเพียงไหนแต่ความอยากรวยมันก็ไม่หมดไป หาเท่าไหร่ ตั้งแต่เล็กจนโตจนสังขารเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเท่าไหร่มันก็ไม่พอ เพราะ ปริมาตรทางจิตวิญญาณนั้น มันไม่เพียงพอ ยิ่ง หาเท่าไหร่ความอยากก็ยิ่งเพิ่มไปเพราะ ความรู้สึกของ จิต ของวิญญาณนั้นมันไม่เติมเต็มเพราะความอยากนั้นมันยิ่งใหญ่ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอ เหมือนทรัพยากรในโลกนี้นะ เพียงพอกับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งที่อยู่อาศัยในโลกนี้ ทุกชนิด แต่ไม่เพียงพอ กับคนโลภเพียงคนเดียว เราเห็นว่าในโลกนี้ คนโลภมีขมานเท่าไหร่ โลกใบนี้ไม่เพียงพอต่อคนโลภคนเดียว เดี๋ยวก็ไปหาดาวอังคาร เดี๋ยวก็ไปหาดวงจันทร์ เดี๋ยวก็ไปหาทรัพยากรอื่นๆที่นอกโลก มาอีก เพราะความอยากมันไม่สิ้นสุด กี่ภพกี่ชาติมันก็ไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นพระบรมศาสดาท่านเห็นภัยของความอยากเหล่านี้ ตัณหาเหล่านี้เนี่ย ท่านจึงหันเข้ามาโอปนยิโก มาเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักที เป็นอสังไขยยัง นับที่สุดท่ามกลาง บั้นปลายไม่ได้ ความอยากไม่รู้เท่าไหร่ นับไม่ได้ ได้มากี่ครั้ง มันก็ไม่พอ มันก็ไม่เต็ม เพราะนั้นบุคคลที่ตกเป็นทาสของตัณหา จึงไม่อิ่มไม่เต็ม จึงทุกข์แล้วทุกข์อีก กระหายแล้วกระหายอีก น่าสมเพชเวทนาจิตวิญญาณ ที่ ไม่มี สัจจะ ความจริงอันประเสริฐ เห็นแต่สัจจะที่เป็นมายา เป็นภาพลวงตา เหมือนได้จริงๆ เสมือนจริงทุกอย่าง แต่สุดท้าย สิ่งที่ เป็นมายานั้นก็สลายสิ้นไป ไม่ว่าจะเป็นรถ เป็นบ้าน เป็นอาคาร เป็นที่ ครอบครองไว้มากมาย พอหมดลมสังขารร่างกายก็ต้องคืนดินไป คืนน้ำไป คืนลมไป คืนไฟไป ไม่เหลืออะไร สิ่งของที่มีทั้งหมดก็ไม่ได้อะไร แม้แต่สรีรังอันว่าสรีระที่ตนประคบประหงมดีแล้วมัวเมา ลุ่มหลงเต็มที่ที่สุด ก็ต้องคืนโลกเข้าไป นั่นแหละสัจจะคือหนึ่งเดียว ไม่เหลืออะไร ในโลกใบนี้ นอกจาก ความรู้สึกที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่เราอาศัยโลกนี้สร้างและก็สั่งสมขนขวายให้ยิ่ง จนสามารถ ที่เป็นพลัง จิตพลังฌานพลังญาณพลังบุญที่เพียงพอ ที่จะหวนที่จะไม่หวน มาสู่โลกนี้อีก ไม่หวนกลับมาสู่ ทุกข์ ที่อาศัยอมิตรสุขเหล่านี้อีก มีแต่ความรู้ ตื่นเบิกบาน เป็นพุทธพุทโธรู้วางว่างเบาเย็นสบาย เพราะความจริงมีหนึ่งเดียว สัจจะเป็นหนึ่งเดียว ไม่เหมือนมายาสาไถ มายาทั้งหลาย 108,900 นับไม่ถ้วน อยากแล้วอยากอีกกระหายแล้วกระหายอีก ไม่จบไม่สิ้น แต่ผู้เป็นบัณฑิต กำหนดรู้มีตบะตะโปจะพมจริยันจะมีตบะ เครื่องกั้นจิต แยกจิตออกจากกิเลส แยกกิเลสออกจากจิต ต่างส่วนต่างอยู่ ต่าง ส่วน ต่างรู้ด้วยปัญญา เห็น โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นสังขารเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ด้วยปัญญา รู้เห็นความจริงเช่นนี้ รู้ วางว่างเบาเย็นสบาย สบายกายสบายใจ สบายจิต เพราะไม่ถูก ตัณหาบีบคั้น เหมือนก่อนก่อนที่ขาดสติ เมื่อมีสติรู้วางตัณหา มันก็บีบคั้นไม่ได้ เพราะมันถูกวางไปแล้ว มันจะเอาอะไรมาบีบคั้นเรา เมื่อวางเราไม่เหลือเรา มันจะเอาเราไปทุกข์ได้อย่างไร เมื่อวางเรา ไม่มีเรา มันจะเอา เราไปต่อได้อย่างไร เพราะกิเลสตัณหาเหล่านั้นอาศัยความเห็นว่ามีเราว่าเป็นของเรา เราจึงต้อง ไปทุกข์กับของที่มี ไปมีกับสิ่งที่เป็นทุกข์ มันก็เลยทุกข์ เมื่อวางเรา เราวางเราไม่เหลือเรา แล้ว กิเลสจะเอาอะไรไปทุกข์ กิเลสจะเอาอะไรไปต่อ เมื่อวาง มันก็ไม่หนัก มันก็เบา วาง ว่างเบาเย็นสบาย จิตวิญญาณ ที่ไม่หอบพลุงพลังปัญจขันธ์ปัญจขันธาทุกขานะไม่หอบเอาเบญจขันธ์มาเป็นเรา เห็นเบญจขันธ์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นความจริงอันประเสริฐเหล่านี้ จิตวิญญาณที่ฝึกดีแล้ว จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย จงหมั่นฝึกจิต เรียนรู้ความจริงที่เป็นหนึ่งเดียว คือ ที่สุดแล้วไม่มีอะไร ไม่เหลืออะไร และไม่เป็นอะไร รู้วางว่างเบาเย็นสบาย ขอความสุข จงบังเกิดมีแก่ท่าน ผู้ฝึกตนด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ